ปลูกทุเรียนต้องแยกแยะอาการใบทุเรียนให้เป็น สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับการแยกแยะสาเหตุนะครับอาการลักษณะของโรคนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ซึ่งถ้าเราแยกแยะสาเหตุให้มันถูกต้องนะครับเราแก้ไขได้ถูกทางนะครับต้นทุเรียนของเราก็จะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ผมติดตามในโซเชียลอยู่นะครับในกลุ่มต่างๆนะครับ มีการสอบถามปัญหาเข้าไปนะครับหลายท่านนะครับสอบถามเข้าไปในกลุ่มนะครับส่งรูปเข้าไปนะครับแต่ได้รับคำตอบที่หลากหลายมากนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อเช้าเลยนะครับ ผมเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับถ่ายรูปนะครับเป็นอาการใบไหม้แดดนะครับใบไหม้แดดนะครับเข้าไปสอบถามในกลุ่มนะครับ แต่คำตอบที่ได้รับเนี่ยโอ้โหครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับมีทั้งเอนเทคโนสนะครับใบเป็นเชื้อราก็มีนะครับเพลี้ยแมลงเข้าทำลายก็มีนะครับบางท่านก็ ชี้เป้าที่อาการที่มันถูกต้องนะครับก็คือใบไหม้แดดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงแนะนำเลยนะครับว่า มือใหม่ทุกท่านนะครับควรที่จะศึกษาให้ดีนะครับว่าลักษณะอย่างนี้นะครับมันเป็นมาจากสาเหตุอะไรนะครับเพลี้ยแมลงเข้าทำลายเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเชื้อราเข้าทำลายลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปนะครับ ใส่รูปภาพให้ชัดเจนเลยนะครับเรื่องของลักษณะการเข้าทำลายของเชื้อราและเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับเป็นคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับเรื่องของอาการเพลี้ยแมลงก่อนนะครับเพลี้ยแมลงโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีอยู่ไม่ กี่แบบนะครับมีอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟเข้าเนี่ยเข้าช่วงไหนนะครับเข้าช่วงเริ่มแตกยอดนะครับแล้วก็ลักษณะการทำลายของเพลี้ยไฟเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ท่านต้องเข้าไปจดจำรูปภาพสักหน่อยนะครับแล้วก็ฝึกนะครับในการสังเกตของท่านนะครับ มันก็เป็นช่วงจังหวะนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นงานช่วงเริ่มแตกยอดนะครับเริ่มตั้งปลีเล็กๆนะครับจนถึงช่วงเป็นใบหางปลาทูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับท่านก็ควรเข้าไปสำรวจต้นของท่านนะครับว่ามีเพลี้ยไฟเข้าทำลายหรือไม่นะครับ ช่วงที่สองนะครับก็เป็นช่วงใบดาบนะครับช่วงใบดาบนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอในแปลงก็จะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับที่เป็นตัวร้ายนะครับมันสามารถทำให้ใบดาบเราเนี่ยร่วงได้เยอะนะครับแล้วก็ต้นมันก็จะเป็นยอดแห้งก้านทูบได้นะครับเนื่องจากว่าใบดาบมันร่วงหมดนั่นเองนะครับซึ่ง ตัวเพลี้ยจักจั่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมเน้น เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ย เขากัดยอดอ่อนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแทงยอดใหม่ออกมาได้นะครับแต่ถ้าเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับเขาทำลายในช่วงใบดาบเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วต้นมันจะชะงักไปเลยนะครับแล้วมันจะรอรอบใหม่นะครับในการแตกยอดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเสียชุดใบไปหนึ่งชุดเลยนะครับเมื่อเสียชุดใบไปแล้วนะครับท่านก็จะเสียเวลาไปเลยนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะครับแน่นอนนะครับสำหรับเพลี้ยจักจั่นเนี่ยผมจะเน้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงของใบดาบนะครับท่านต้องหมั่นสำรวจเลยนะครับถัดมาก็เป็นช่วงใบเพสลาดนะครับอย่างลักษณะต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือเป็นใบเพสลาดเริ่มจะแก่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของแมลงปีกแข็งนะครับเขาจะชอบมากัดแทะนะครับใบ เพสลาดของเรานะครับมันก็จะทำให้ใบของเราเนี่ยเสียนะครับพื้นที่การสังเคราะห์แสงพื้นที่การสะสมอาหารมันก็จะน้อยลงนะครับอย่างถ้าเป็นบางช่วงนะครับอย่างช่วงหน้าฝนนะครับมันก็จะระบาดเยอะนะครับถ้าช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหน้าแล้งมันก็จะระบาดน้อยนะครับอันนี้ก็ท่านก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับช่วงไหนท่านต้องดูแลตัวไหนนะแล้วก็ลักษณะการเข้าทำลายมันเป็นอย่างไรนะครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเรื่องลักษณะใบที่โดนเพลี้ยแมลงทำลายนะครับท่านสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับในนั้นผมจะใส่รูปภาพให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้ท่านจดจำนะครับแล้วก็ไปสำรวจต้นของท่านนะครับส่วนการป้องกันนะในแปลงผมนะครับผมจะใช้ในแนวทางป้องกันนะครับผมจะใช้ ฉีดพ่นอยู่เป็นประจำนะครับ ถึงช่วงเมื่อไหร่นะครับช่วงเริ่มแตกยอดผมจะฉีดเลยนะครับป้องกันเพลี้ยไฟนะครับมีหรือไม่มีก็ตามนะครับแต่ผมจะฉีดไว้เลยนะครับเพราะว่าการรักษาใบเป็นสิ่งสำคัญนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่มาใช้ในเชิงป้องกันเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับว่าต้นของเราเนี่ยเติบโตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฉีดเป็นประจำนะครับ ช่วงเริ่มแตกยอดนะครับเพลี้ยไฟนะครับช่วงใบดาบเพลี้ยจักจั่นนะครับช่วงใบเพสลาดแมลงปีกแข็งนะครับอันนี้เป็นการแนะนำนะครับถัดมานะครับ เป็นเรื่องของลักษณะใบที่โดนเชื้อราเข้าทำลายนะครับ มันจะมีไม่เยอะนะครับหลักๆเลยที่เจอบ่อยๆเลยรายการแรกนะครับเป็นราใบจุดนะครับใบมันก็จะเป็นจุดๆนะ มันจะต่างกันกับชนิดอื่นนะครับราใบจุดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับใบมันก็จะเป็นจุดๆนั่นเองนะครับให้ท่านเข้าไปสังเกตนะครับส่วนมากราใบจุดนะครับจะเกิด ที่ใบเพสลาดไปจนถึงใบแก่นะครับส่วนมากจะเกิดที่ใบแก่นะครับใบเพสลาดก็มีโอกาสเกิดขึ้นบ้างนะครับ ใบแก่นะครับมันก็จะเป็นจุดๆนะครับสีเหลืองๆนั่นเองนะครับดูง่ายนะครับมันจะมีข้อแตกต่างครับระหว่างในแปลงที่มันมีเพลี้ยหอยนะครับก็คือให้ท่านพลิกดูใต้ใบนะครับถ้าเป็นใบจุดๆและพลิกดูใต้ใบมันมีเพลี้ยหอยอยู่นะครับแสดงว่ามันเกิดมาจากเพลี้ยหอยนะแต่ถ้าไม่มีเพลี้ยหอยแสดงว่าเป็นราใบจุดนะครับอันนี้ท่านก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับถัดมานะครับ ที่เจอกันเป็นประจำเลย แล้วก็มีการเข้าใจผิดที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือ แอนแทรคโนส นะครับ แอนแทรคโนส กับ ใบไหม้แดดเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ใบไหม้แดดเนี่ยพื้นที่เป็นรอยไหม้เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้า แอนแทรคโนส นะครับมันจะเป็นสีขาวนะ อันนี้คือการแยกแยะนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ แอนแทรคโนส เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดอยู่คล้ายๆกับ ใบไหม้แดดนะ แต่ว่ามันจะเป็นวงสีขาวๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาการใบไหม้แดดก่อนเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเชื้อพวกเชื้อ แอนแทรคโนส เนี่ยมันจะมาซ้ำเติมนะครับ ภายหลังนะครับ เขาจะสามารถเข้ามาซ้ำได้ ถัดมานะครับ หลังจาก แอนแทรคโนส ก็จะเป็นพวกราใบติดนะครับ ราใบติดมันก็จะอาการคล้ายๆกันอีกแหละครับ กับใบไหม้แดดนะครับ ก็คือใบมันจะไหม้เป็นออกสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าราใบติดนะครับ ท่านพลิกดูหลังใบนะครับ มันจะมีเชื้อรานะครับ สปอร์สีขาวๆอยู่นะ แต่ถ้าเป็นไม่ใบไหม้นะครับ แต่ไม่มีสปอร์เชื้อรานะครับ มันอาจจะเกิดมาจากท็อปลงใบก็เป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นอาการใบไหม้แดดนะครับ มันจะสังเกตง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทราบนะครับว่าลักษณะใบอย่างนี้ลักษณะอาการอย่างนี้มันเป็นอะไรนะครับ เพื่อการแก้ไขที่ถูกต้องนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของอาการใบไหม้แดดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วเช่นกันนะครับ เรื่องของใบไหม้แดดนะครับ ลักษณะอาการเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ ส่วนมากจะเจอในช่วงหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าอากาศแห้งนะครับ ลมแรงนะครับ ความชื้นในดินมันสูญเสียไปได้ง่ายนะครับ ประกอบกับระบบรากมันทำงานได้น้อยด้วยนะครับ ในช่วงอากาศหนาวนะครับ เขาดูดน้ำขึ้นไปได้น้อยนะครับ ใบมันคายน้ำได้เยอะนะครับ เนื่องจากว่าอากาศแห้งนะ มันก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้แดดได้นะครับ แต่ใบไหม้แดดนะครับ เราสามารถสังเกตได้นะครับ ให้เราสังเกตที่ใบแก่นะครับ ถ้าใบแก่ของเราเริ่มซีดนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มน้ำนะครับ ไม่ไม่คลุมดินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นใบไหม้แดดนะครับ มันจะซีดเหลืองแล้วก็ใบไหม้แดดมันจะมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับ ผมจึงแนะนำให้ท่านคลุมฟางนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำแล้วก็ลดให้มันวงกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ย เป็นสาเหตุมาจากที่ผมเข้าไป ในโซเชียลนะครับ แล้วก็เห็น หลายๆท่านนะครับ ยังวิเคราะห์ปัญหาผิดอยู่เลยนะครับ การแก้ปัญหามันก็ไม่ถูกจุดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้าท่านนะครับ ศึกษาสักเล็กน้อยนะครับ จริงๆอ่ะผมทำคลิปไว้เยอะนะครับ เกี่ยวกับลักษณะใบที่มันมีปัญหานะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ถูกนะครับ การแก้ปัญหาของเราบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใบไม้แดดเนี้ย ถ้าท่านไปวิเคราะห์เป็นเชื้อรา ท่านต้องไปซื้อยา เชื้อรามากำจัดนะครับ มันก็ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่ามันเป็นมาจากใบไม้แดดนะครับ เราก็แค่เพิ่มปริมาณน้ำนะครับ ขึ้นนะครับ ลดน้ำให้มันวงกว้างขึ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องลงทุนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุนะครับที่ผมทำคลิปวันนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ ในการดูแลต้นทุเรียนของเรานะครับ ต้นทุเรียนของเราก็จะเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็โตได้เร็วนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ